สวัสดีฮะนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเกม fruit ninja นะฮะ จากที่ทุกคนนี่เรียกร้องกันมาเยอะเลยนะฮะ ให้ผมเล่นเกมเนี้ยใช่ปะเออได้ข่าวว่าเกมนี้มันเล่นยากมากนะฮะ เห็นทุกคนก็เรียกร้องกันมานะ พอเข้ามาในเกมนะฮะ เขาจะให้กรอกอายุก่อนนะเนี่ย ซึ่งอายุก็ไม่มีผลนะฮะ ไม่รู้จะให้กรอกไปทำไมก็ไม่รู้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมอายุแม็กเลยนะฮะ ผมจะเล่นเล่นเซียนๆนะฮะ นี่ฮะ ก็มาโลโก้ของบริษัทอะไรก็ไม่รู้นะฮะ นะมาแล้วนะฮะ นี่ทุกคนนี่บอกว่าเล่นยากมากนะฮะ ก็มาเรียกร้องผมกันนะ แล้วก็ดูเอาไว้นะฮะว่าเซียนเขาเล่นกันยังไงนะ น่าแต่ของผมโหลดเต็มละ โอ้โห โทรศัพท์ผมแหลกว่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย โคตรแหลกเลย <laughs> มันไม่ให้ผมทำอะไรวะ นั่นน่ะผมเล่นคลาสสิกน่ะเขาให้ปาดผลไม้นะจริงๆแล้ว มาแล้วฮะ แต่เขาอธิบายต่างๆนะแต่แต่ผมก็ไม่ต้องฟังหรอกนะนั่นน่ะ มาถึงผมก็ฟันอย่างนี้นะ นะ แค่นี้เองใช่ไหมง่ายมากเลยนะฮะน่ะ มันก็มีแตงโมแอปเปิลอะไรก็ไม่รู้อะน่ะ โอ้โห ใครเล่นไม่ผ่านนี่โคตรไก่เลยนะฮะ ผมว่าเกมนี้มันเล่นง่ายที่สุดแล้วนะ เอ้า เอ้ามีงี้ด้วยเหรอวะ โอ้ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ตั้งตัว ไม่ซื้อ ซื้อทำไมวะ โอ้โห น่ะน่ะอะไรวะ เมื่อกี้ผมแค่พลาดท่าไปนิดเดียวเลยนะฮะ คุณต้องดูก่อนนะว่าผลไม้มันเป็นอะไรอ่ะ ไม่ใช่ระเบิดใช่ไหม นั่นน่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นระเบิดนะ คุณจะเล่นแพ้นะฮะ อย่างนี้เลยเนี่ยนั่นน่ะ ผมไปปรับมาเป็นของอเมริกานะฮะ นั่นน่ะ ผมจะฟันแบบนี้เลย เนี่ย ผมฟันอย่างนี้เลย น่ะ โอ้โห เนี่ยระเบิดจะมานะ เรียบร้อย ผมนี่เซียนนะ น่ะน่ะ โอ้โห ระเบิด เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า อะไรวะ ผมฟันไม่โดนเหรอวะ เฮ้ย มันมารัวจังอะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ใครจะไปฟันทันวะอย่างเงี้ย บ้าเปล่า เฮ้ย ผมฟันไม่ติดอ่ะ เฮ้ย ผลไม้ นี่เรียบร้อยฮะ ผมบอกแล้วผมมาเซียนเกมนี้ อย่าให้ผมเอาจริงนะ เนี่ยมีแต่ระเบิดมา เฮ้ย ผลไม้ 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 เฮ้ย อะไรวะ โอ้ อะไรวะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย โฆษณามาได้ยังไงวะ
ซื้อสินค้าจากหลายๆหมวดหมู่ได้อย่างง่ายดาย
เอาโฆษณาออก
พบสินค้า
โอ้ มันไม่มีด่านอื่นเหรอวะ เดี๋ยวผมมาดูด่านอื่นก่อนนะ เนี่ยมันมี new อันนี้ด้วยนะ coming soon นะฮะ มีเลเวลสองด้วยนะ เดี๋ยวผมว่าเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปเลเวลหกแล้วนะ แล้วก็มี store มี multiplayer ด้วยนะฮะ ผมอยากไปเล่น multiplayer นะ เนี่ย อันนี้คือมันจะให้สู้กับ bot เหรอหรืออะไรอ่ะ อ่ะสู้เลย สู้ไงวะ เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอ้า นี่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 เอ้าอะไรวะมันเล่นไงวะ เอ้าคือต้องเล่นสองคนในเครื่องเดียวเหรอ อู้เล่นอย่างยากอ่ะ โอ้อะไรวะ เนี่ยผมฟันงี้เลย เนี่ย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 โดนโดน โดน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 เอ้า อะไรวะเล่นไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะฮะ เนี่ยเนี่ย โอ้เกมเกมแบบมันภาพสวยมากเลยนะฮะ แต่ว่าเครื่องผมรับไม่ได้นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูรอบสุดท้ายแล้วนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ย เนี่ยมันมีซื้ออันนี้ด้วยนะ เนี่ยผมซื้อให้หมดเลยนะ เอ้ามันต้องซื้ออันนี้นะ น่ะเดี๋ยวผมซื้ออันนี้ก่อนนะ เนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวเริ่มเลยนะ เริ่มเลย เริ่มดิวะ ฟันไม่ติดวะ เนี่ยมาแล้วนะฮะ เนี่ยต้องฟันนี้นะ เนี่ย เนี่ยผมรู้แล้วว่าลูกที่หกมันจะมีระเบิดนะเนี่ย ผมจะฟันอย่างนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เห็นไหม ผมว่าแล้ว ต้องฟันนี้ นี่ไง โดน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแหลกแหลกแหลก เนี่ยมีแต่ระเบิดนะฮะ บอกแล้วผมมานินจาเลยนะ เป็นเทพเลยนะ นั่นนั่นนั่นโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ฟันไม่ทัน เนี่ยผมฟันนี้นะ เมื่อกี้เหมือนจะเป็นเสาวรส นี่ไงล่ะ นี่ นี่บวกสี่เลยนะ เออเดี๋ยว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 เฮ้ย นี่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 โอ้โห ผมชนะแล้วนะผมว่า เฮ้ย นี่มันฟันได้รัวๆเลยนะเนี่ย มันดีมากอะ เรียบร้อย ผมเจ็ดสิบสองน่าจะเป็นสถิติโลกแล้วนะ เฮ้ย ตีเลยโอ้โห ตีไม่ติดอ่ะ เอ้ย นี่ไงล่ะ เบอร์รี่เบอร์รี่อะไรก็ไม่รู้นะ อ่านไม่ออก เนี่ยเราต้องตีอย่างนี้ อย่างนี้ เอ้า อะไรวะ มันไปโดนได้ไงอ่ะ โอ้โห นี่ไงโห ขึ้นสถิติโลกทีเวลผมอัพเลยนะฮะ เนี่ย โอ้โห จากเวลหนึ่งผมก็ขึ้นเป็นเวลสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ โห ก็มีเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ